สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะสอนเพิ่มผู้ติดตาม TikTok กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th นะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ จะเจอเว็บของเราอันแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ของเรานะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอช่อง4ช่องนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก2อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์ KMM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ยอดเงินคงเหลือนะครับ ออเดอร์ทั้งหมดของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ TikTok บริการแนะนำนะครับ ราคาถูกทำงานรวดเร็วนะครับ แล้วลงมาครับบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือก อันนี้นะครับ อันที่2นะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับ เลือกได้เลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้เราไปที่ โปรไฟล์ TikTok ของเรานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ5นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก100ผู้ติดตามให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเว็บของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญคริปโตนะครับ ให้เลือกใช้กันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ลองเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ ผมกลับไปดูว่ายอดผู้ติดตามขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดผู้ติดตามขึ้นเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นไวมากเลยนะครับ หลังจากตัดไปไม่นานเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะปั๊มผู้ติดตาม TikTok นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ